แล้วตรงนี้ผ่านไม่ได้เลยนะครับอ่อนไหวเสด็จขึ้นสู่สวรรค์อะไรของเขาอะกล้องหน้า 13 ล้านนะครับโทรศัพท์ยังบรรจุปลากระพงตัวเองเฮ้ย ปลากระพงก็มา เป็นมือถือที่แบบมาก่อนการอีกแล้วนะครับซึ่งเห็นแล้วปล่อยผ่านไม่ได้เลยจริงๆนะก็คือว่าเขาจะเอายี่ห้ออะไรมาใส่ก็ได้อะดูสิในรูปนะครับเอายี่ห้อเป็นของ Realme ชื่อสินค้านะครับเอาชื่อคล้าย vivo นะครับ vivo Reno VQ Reno ก็ได้อะต้องบอกว่า Reno เป็นชื่อรุ่นของ Oppo นะครับแต่อันนี้มาแล้วนะครับเป็น Rino 8 Pro 5G แรม 12 กิก ROM 512 กิกด้วยโอ้โห เดี๋ยวมาดูรูปสินค้าที่เขาวาดฝันให้เราดูนะครับเต็มจอ 5.8 นิ้ว 1080 คูณ 2320 ปณิธาน ปณิธานอะไรอ่ะปณิธาน งง <laughs> ซึ่งในการแปลของเขารู้สึกมันมีความบันเทิงซ่อนอยู่นะครับเหมือนกับหยดน้ำบนจอหน้าจอสว่างแต่ละจอเป็นประสบการณ์ใหม่ นี่ดูสิเวทมนต์ทไวไลท์นะครับเรารู้สึกตื่นเต้นเสมอเมื่อได้ค้นพบวิธีใหม่ๆในการผสมผสานสีและแสงเข้าด้วยกันสุดยอด เอฟเฟกต์ที่น่าเกรงขาม สิ่งนี้นำไปสู่ตัวเลือกสีที่ไม่เหมือนใครอย่างแท้จริงสำหรับแต่ละรายการด้วยการผสมผสานระหว่างแสงและเงาที่สวยงามโอ้โห อ่านปุ๊บเคลิ้มเลยนะครับ โปรเซสเซอร์ 10 core ที่แข็งแกร่งนะครับ stronger มากการปรับโครงสร้างกลไกการจัดวางตารางเวลาทรัพยากรของ Android ใหม่อย่างมากลดความน่าจะเป็นของอาการเมื่อยล้าพัง ลดความน่าจะเป็นของอาการพังด้วยเหรอ เพื่อให้คุณคว้าอั่งเปาได้เร็วขึ้น เฮ้ยอะไรอ่ะ สนใจมากตอนนี้เห็นแล้วแบบอยากได้มากๆเลยนะ หน่วยความจำขนาดใหญ่ 12 กิก และพื้นที่จัดเก็บ 512 กิก สลับไปใช้แอปพลิเคชันอื่นอย่างรวดเร็วในไม่กี่วินาที และไม่กลัวที่จะถูกฆ่าปะโทสเปคเขาแบบมหาเทพมากนะครับกล้องหน้า 13 ล้านนะครับโทรศัพท์ยังบรรจุปลากระพงตัวเองเฮ้ย ปลากระพงก็มา นี่ไวแสงเป็นศูนย์การจดจำใบหน้าเร็วเหมือนไม่ได้สแกนอ่ะการจดจำใบหน้าที่มีแสงเป็นศูนย์สามารถจดจำได้อย่างแม่นยำนำนิยายวิทยาศาสตร์ปลดล็อกประสบการณ์การจดจำหน้าแบบไร้แสงพร้อมแสงอินฟราเรดที่ซ่อนอยู่ไม่จำเป็นต้องมีแสงสะท้อนในสิ่งแวดล้อมที่มืดยังง่ายต่อการอ่านใบหน้าของคุณนี่มันสุดยอดของการสแกนใบหน้าเลยนะครับคุณผู้ชมโอ้ และนี่นะครับกล้องหลัง SD 24 ล้าน ให้โทรศัพท์มือถือกลายเป็นทีมถ่ายภาพมืออาชีพของคุณ ความเร็วสูงสุดปลดล็อกด้วยลายนิ้วมือ ปลดล็อกทันที มหัศจรรย์ ปลดล็อกอย่างรวดเร็วใน 0.1 วินาทีนะครับ เพื่อปกป้องโทรศัพท์มือถือของคุณอย่างง่ายดาย เขาบอกว่าปลดล็อกได้เร็วมากนะครับ เร็วแบบโคตรๆเร็วแบบ The Fast เลยนะ นี่พัฒนามาถึงรุ่นที่ 7 แล้วนะครับ ซึ่งเราต้องบอกว่ามันต้องดีมากๆ <laughs> แล้วตรงนี้ผ่านไม่ได้เลยนะครับ อ่อนไหวเสด็จขึ้นสู่สวรรค์อะไรของเขาอะ แต่ละอย่างนะครับ และนี่อาจจะเป็นสเปคที่ดีที่สุดที่ณเดหามาก็ได้ <laughs> เอาเป็นว่าราคานี้นะครับ 1,388 บาท เรามาดูคอมเมนต์ของลูกค้าที่ซื้อไปนะครับ อันนี้ณเดไม่เซ็นเซอร์นะครับ เพราะว่าเขาเซ็นเซอร์มาแล้วนะ ชื่อก็เป็นอะไรที่เซ็นเซอร์นะครับ รูปก็รูปอะไรก็ไม่รู้ ดูนะครับ คนก็ได้รับสินค้าได้รับรูปมานะครับ แต่เดี๋ยวเรามาสังเกตรูปกันนะครับ อันนี้ รูปนี้ดูกล่องลักษณะกล่องของ vivo นะครับ ตัวนี้ แต่ดูหน้าจอนะครับ เฮ้ย หน้าจอกับอันนี้มันคนละอันกันเลยนะ นี่เขาจะหารูปมาให้มันแมทกันก็ไม่ได้นะ เกรงว่าสั่งเครื่องมามันจะไม่ใช่แบบนี้นะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับขอบดำนี่มหาศาลเลยนะ นี่ถ้ากล่องมาแบบนี้ก็โอเคนะ เนี่ยดูสิ ดูเขาเอารูปมาลงนะครับ อันนี้กล่องแพ็กเกจแบบเครื่องมหาเทพที่หลาย ๆ เครื่องที่ณเดได้รีวิวนะ อันนี้พวกกล่องสินค้าเป็นแบรนด์ยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งอ่ะ อันนี้ณเดมองว่าน่าจะเป็นกล่องของ vivo นะ แล้วเขาก็เอาแบบ อะไรอ่ะ เอารูปที่ไม่แมทกันมาใส่อย่างนี้เหรอ มันคนละรูปคนละอย่างกันเลยนะ ประสบการณ์การดูวิดีโอและเล่นเกมบนอินเทอร์เน็ตค่อนข้างดี Wi-Fi ได้ตรงราคาไม่แพงมือถือที่แนะนำถูกและดีจริงๆ ตั้งแต่เปิดมาไม่มีคอมเมนต์ในเชิงลบเลยนะ คอมเมนต์แบบอวยร้านตลอดเลยนะครับ แล้วดูกล่องอันนี้นะ เห็นไหม กล่องสินค้าของ vivo นะครับ แล้วดูรูปถัดไปนะครับ ติดแบบนี้ แต่อันนั้นก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ เมื่อสเปคของเขาน่าสนใจขนาดนี้ เดี๋ยวณเดจะทำการสั่งมือถือมาทดสอบให้ทุกคนดูนะครับ ถ้าร้านไม่ปิดหนีซะก่อนนะ เพราะมีรุ่นหนึ่งร้านปิดหนีไปแล้วนะครับ ไม่ได้ของ พอไม่ได้ของเราก็หาสั่งใหม่เรื่อยๆ และมือถือสเปคระดับมหาเทพแบบนี้ก็มีมาเรื่อยๆ เรามาเลือกสีกัน อยากได้สีไหน นี่สีทไวไลท์หรือเปล่า สีฟ้านะครับ ที่เขาบอก เอาสีนี้ก็ได้ สีฟ้า นี่ เลือกเลยสีฟ้า แรม 12 กิก รอม 512 กิก แบบเลือกไม่ได้นะครับ ราคา 1,388 บาท กดซื้อสินค้า